สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะและเด็กๆห้องมะละกอทุกคนค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆวันนี้เราพบกันในสัปดาห์ที่ 14 ค่ะนะคะยังอยู่ในเรื่องข้าวอยู่นะคะเด็กๆจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่ 12 นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้าวในเรื่องชนิดของข้าวนะคะ สัปดาห์ที่ 13 เรื่องข้าว ในขั้นตอนการปลูกข้าวหรือการดำนานั่นเองนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 14 นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องข้าวเหมือนเดิมนะคะเด็กๆวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง วัฏจักรของต้นข้าวค่ะเด็กๆวัฏจักรของต้นข้าวหรือการเจริญเติบโตของต้นข้าวนั่นเองนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างในสัปดาห์นี้นะคะนั่นก็คือ เริ่มจากเมล็ดพันธุ์เลยค่ะ 2 ต้นกล้าอ่อน 3 ต้นกล้าแตกกอหรือการปักดำนั่นเองนะคะ 4 ต้นข้าว จนถึงออกรวงนะคะ 5 ก็คือการเก็บเกี่ยวหรือเมล็ดพันธุ์นั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ 1. เมล็ดพันธุ์ค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ที่ชาวนาเลือกมาทำเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ชาวนาใช้ข้าวชนิดไหนคะในการมาทำเมล็ดพันธุ์ค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ข้าวเปลือกนั่นเองนะคะ ในเมล็ดข้าว มีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 ส่วนที่เป็นเปลือกข้าวหรือแกลบนะคะ ต่อไปคือส่วนที่เป็นจมูกข้าวนะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนที่เป็นรำข้าวนะคะ ส่วนที่ 4 ก็คือส่วนที่เป็นเมล็ดข้าวสีขาวๆที่เรารับประทานนั่นเองค่ะ การเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวนั้นนะคะ ชาวนาจะต้องเลือกเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์ ไม่ลีบนะคะ เมล็ดเต็มนะคะ ถ้าเมล็ดพันธุ์ของเราสมบูรณ์ ต้นข้าวของเราที่ออกมาก็จะสมบูรณ์เช่นกันค่ะเด็กๆนะคะ เรามาดู ระยะที่ 2 กันนะคะ ต้นกล้าอ่อนค่ะ หลังจากที่ชาวนานำเมล็ดไปแช่น้ำแล้วนะคะ เด็กๆประมาณ 2-3 วัน เมล็ดข้าวก็จะงอกออกมานะคะ เป็นต้นอ่อน ซึ่งมีในต้นอ่อนนั้นซึ่งมีองค์ประกอบอยู่ 4 องค์ประกอบดังนี้ค่ะเด็กๆ ใบแท้ 2 ใบเลี้ยงเดี่ยว ใบเลี้ยงนะคะ ใบเลี้ยง ใบเลี้ยงต่อไปก็คือเมล็ดข้าว แล้วก็รากนั่นเองค่ะ ระยะต้นอ่อนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เมล็ดข้าวเริ่มงอก จนมีใบ 5-6 ใบ หรือประมาณ 20 วันหลังจากที่ชาวนาหว่านนะคะ ซึ่งการหว่านนั้นก็คือการนำเมล็ดข้าวหว่านไปในดินที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ระยะที่ 3 นะคะ เด็กๆ เป็นระยะต้นข้าวแตกกอนะคะ เริ่มตั้งแต่เราปักดำนั่นเองค่ะ เราปักดำข้าวจนถึงข้าวสร้าง รวง จนถึงข้าวสร้างรวงอ่อนหรือประมาณ 30-50 วัน หลังจากที่เราปักดำนะคะ การปักดำเด็กๆได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ การปักดำก็คือการนำข้าวนำกล้าที่เราเพาะไว้มาปักดำลงในดินใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ข้าวออกรวงสมบูรณ์แข็งแรง และยังเป็นการกำจัดวัชพืชที่เราไม่ต้องการอีกด้วยนะคะ ไม่ให้มาแย่งสารอาหารในดินจากข้าวของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเป็น ระยะที่ 4 ค่ะเด็กๆ ก็คือ ต้นข้าวตั้งท้องและออกรวงนะคะ ระยะนี้จะเห็นต้นข้าวนะคะ มีลักษณะ กลมๆอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เป็นช่วงที่ข้าวจะ ส่งรวงให้พ้นจากกาบใบในระยะนี้นะคะ ข้าวจำเป็นจะต้องใช้อาหารเพื่อสร้างรวงให้แข็งแรง จากนั้นข้าวที่เป็นน้ำนม จะพร้อมเปลี่ยนให้เป็นเมล็ดข้าวอย่างสมบูรณ์ ภายในระยะเวลา 60 วันค่ะ ต่อไปเป็นระยะที่ 5 นะคะ เด็กๆ การ เก็บเกี่ยวหรือเมล็ดออกมาเป็นเมล็ดข้าวนั่นเองนะคะ เป็นระยะที่ข้าวสุกแก่เต็มที่ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ นับ ได้หลังจากข้าวออกดอกแล้วประมาณ 28-30 วันนะคะ เด็กๆ สามารถสังเกตได้จากรวงข้าว 3 ส่วนนะคะ จาก ปลายของรวงข้าวจะมีสีเหลือง ตรงกลางของ รวงข้าวก็จะมีสีเหลืองปนสีเขียวอยู่นะคะ แล้วก็ที่โคนยังมีสีเขียวอ่อนๆอยู่ ชาวนาก็นำข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วไปแยกเมล็ดข้าวออกจากต้นข้าว หรือที่เราเรียกว่านวดข้าวนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าจะได้ข้าว มาชาวนาต้องใช้เวลาเตรียมดินถึง1เดือนเลยนะคะเด็กๆและกว่าจะ รอให้ข้าวออก งอกออกมาเป็นต้นกล้าก็ใช้เวลาถึง20วันเลยค่ะจากนั้นก็ต้องรอให้ต้นกล้าแตกกอจากการดำนานะคะ 30-50 วันเลยค่ะ พอต้นกล้าแตกกอแล้วก็ต้องรอต้นข้าวตั้งท้อง ออกรวงถึง60วันค่ะยังไม่พอแค่นั้นนะคะ ข้าวออกรวงแล้วก็ใช่ว่าจะเก็บเกี่ยวได้เลยนะคะ พอต้องรอให้ข้าวสุกอีกเป็นเวลา30วันค่ะเด็กๆรวบรวมแล้วระยะเวลาปลูกข้าวครั้งหนึ่งเนี่ย ใช้เวลาถึง6เดือนครึ่งเลยค่ะเด็กๆ
โอ้โห เด็กๆ การปลูกข้าวแต่ละครั้งนะคะเด็กๆ ใช้เวลานานขนาดนี้นะคะ กว่าชาวนาจะได้ข้าวออกมาให้เรารับประทานได้เนี่ยใช้เวลานานจริงๆเลยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆรับประทานข้าวนะคะ หรือรับประทานอาหารทุกอย่างนะคะ เด็กๆจะต้อง รับประทานให้หมดนะคะ ไม่กินทิ้งขว้างนะคะ เพราะสงสารชาวนาค่ะกว่าจะได้ข้าวมาให้เรากินโอ้แสนจะลำบากและก็ยาวนานมากนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ